สวัสดีค่ะวันนี้จะมีรถ SUV p r e m พรีเมียมมานำเสนอหนึ่งคันนะคะคันนี้เป็นรถยอดนิยมในตลาดเลยก็ว่าได้นะคะทั้งในเรื่องสมรรถนะการขับขี่และความหรูหราต้องยกให้คันนี้เลยค่ะนั่นก็คือ Nissan X-Trail Hybrid ปี2016นนั่นเองค่ะ มาชมด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะเริ่มจากฝากระโปรงด้านหน้าค่ะในส่วนใจด้านหน้าเป็นแบบโรเจเตอร์บายซีนอนมาพร้อมกับเดย์ไทม์และนิ่งไหลแบบ LED มีไฟตัดหมอกมาให้ค่ะแล้วก็ด้านหน้าตกแต่งด้วยคโครเมียมนะคะตรงกระจังหน้าเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมากๆเลยค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ด้านข้างเลยนะคะในส่วนด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด17ค่ะถัดกันมาตรงนี้นะคะเป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวและตัดกับขอบประตูโครเมียมสีเงินนะคะเพิ่มความโดดเด่นและยังตัดกับตัวรถที่เป็นสีดําได้เป็นอย่างดีเลยค่ะริ้วรอยรอบคันของคันนี้นะคะถือว่าน้อยมากๆค่ะคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุพลิกควำ่ำจมน้ําจากที่ไหนแน่นอนเลยและตัวบอดี้ของเขามาได้ทรง s u v ด้านบนนะคะมีราวยึดเกาะสัมภาระมาให้ด้วยค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ท้ายรถนะคะดูแข็งแกร่งบึกบึนมากมาค่ะด้านบนเขาจะมีสปอยเลอร์มาให้ค่ะไฟเบรกตรงที่3าก็อย,อยู่ด้านบนสปอยเลอร์เลยถัดกันมาตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมตรงกลางนี้นะคะ,คะ ภายในคือกว้างมากๆค่ะสามารถขนสัมภาระได้แบบเยอะเลยจะวางกระเป๋าใบใหญ่หญได้สบายๆเลยหรือถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะเบาะแถวที่2ก็ยังสามารถพับเก็บลงไปได้อีกค่ะ ตอนนี้นะคะจะมาอยู่ภายในห้องพ่ดทสายแล้วค่ะบอกเลยว่าดูทันสมัยหรูหรามากๆเลยเฉพาะนะคะที่โดดเด่นเลยนะก็คือเบาะของเขาค่ะเป็นเบาะหนังสีน้ําตาลเกรดคุณภาพมากๆทําจากเบาะหนังแนปป้านะคะและยังตัดคาด้วยเส้นสายสีดําเพิ่มความโดดเด่นเข้าไปอีกค่ะตรงในส่วนของพนักพิงของเขานะคะก็ยังสลับด้วยลายนิสันเอ็กเพลเท่ๆเลยค่ะและยังที่สําคัญนะคะยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้ง2ฝั่งด้วยทางในส่วนของแผงประตูด้าน ข้างนะคะก็ทําออกมาได้หรูหรามากๆตกแต่งด้วยลายเครปล่านะคะและยังตัดด้วยวัสดุซอฟทัสสีน้าตาลแบบนี้นะคะทําให้เพิ่มความโดดเด่นเข้าไปอีกคอนโซลด้านหน้าโดยก็เช่นกันค่ะมาด้วยโทนสีดํานะคะสลับกับลายเครปล่าคอนโซนกลางค่ะมีหน้าจอมาให้ตรงนี้นะคะเราสามารถเข้ามาเล่นมตัตติมีเดียต่างๆเชื่อมต่อบลูทูธได้และที่สําคัญมีระบบนําทางนีเวเกเตอร์มาให้ด้วยค่ะเป็นแบบเรียลไทม์ด้วยถัดกันมาก็จะเป็นในเรื่องของระบบ ปุ่มปรับแรงแอร์นะคะปุ่มปรับแรงลมและเป็นแอร์แบบดูโโซนแยกซ้ายขวาอิสระด้วยค่ะในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT และที่สําคัญนะคะคันนี้ก็ยังมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นขับ4หรือขับ2ก็เลือกปรับตามความต้องการการใช้งานของเราเลยค่ะในส่วนถัดกันมาด้านหน้านะคะของพวงมาลัยค่ะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันบอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยด้านหน้าเดี๋ยวไปชมกันต่อที่ด้านหลังห้องผู้โดยสารกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะถือว่าวางมากๆค่ะและการดีไซน์ก็โรราเช่นกันมาด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะนั่งได้สบายถึง3ที่นั่งกันเลยค่ะทุกอย่างนะคะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่สมบูรณ์มากๆเลยและที่สำคัญนะคะห้องกว้างๆแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนด้วยเพราะเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ค่ะยังสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะสามารถเข้ามาชมรถและทดลองขับได้แล้วทุกวันที่ Open นโ a d ค่ะสำหรับวันนี้เจ้าก็ต้องขอลาไปก่อนคะ่ะบ๊ายบาย